ปล่อยออกคอกมาก็เล่นกัน วาเลนกับใบตอง ขอเล่นกันก่อนแม่ ดู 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 เอา <laughs> ขอเล่นกันก่อนแม่ เพิ่งได้ออกคอกนะคะ ฟ้าร้องฝนตกเราไม่ปล่อยนะ เพิ่งได้ออกคอก พอออกคอกมาก็เล่นกันนะ สนุกใหญ่เลย เล่นกันสนุกใหญ่เลย อ่ะ เอา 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 <laughs> วาเลนแพ้เหรอ <laughs> วาเลนไปแล้ว ใบตองชนะวาเลนเหรอ <laughs> ตามภาษาเด็กนะคะ เล่นกัน ไอ้เจ้ามอมก็ตามจัง อยากไปเลียดังเขานะ อะไรนักหนาเนาะ เลียดังคาบอะไรมาถึงนี่ <laughs> เจ้าสร้อยเงิน คาบกระดูกมาถึงนี่ เอา ไม่ยอม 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 หยอกกันเล่น ไม่ยอม เอาอีก เอาอีก <laughs> ดูเด็ก เขาจะนอนเกียกสปาผิวนะคะ กันแมลงนะ แมลงเยอะก็จะสปาผิวแบบนี้นะ ความสุขของเขานะคะ เขาชอบเนาะ จะมาแย่งกันเด้ทีนี้ จะมาแย่งกันเด้ทีนี้ จะมาแย่งเด้ ไล่เขาลุก มีหลายบ่อแต่ไม่ยอมนอน มาเกียกโคลนนี่ ดู ดู แย่งกัน ตัวไหนชนะก็จะแย่งตัวแพ้ออกไป โอ้ แม่งามใจ โอ้ แม่งามใจ นอนที่โคลนสบายเชียว ย่ายังไม่มา คุณ เจ้าแบ๊กอะ ดุกดิก เจ้ากาแฟสิ เจ้าดุกดิก แม่สาบเอ้ย ยื่นคอ ยื่นคอออกลวดหนาม โอ้ย ลวดหนามบาดคอเบิดแล้วเนี่ย เลียคอไปกินข้างนอกบ่ย่านเลย คอบาดเบิด สาบเอ้ย สาบ เดี๋ยวย่าก็มาแล้วลูก ไปแล้วเด็กๆ ไปแล้ว เราพาดูเด็กๆ ปล่อยออกตอนเย็นๆ นะคะ ชีวิตของคนเลี้ยงควาย แต่ละวันของเรา เจ้าใบตอง เจ้าวาเลน วันนี้ย่ายังไม่มากินฟางนะ ย่ายังไม่มา พากันกินฟาง ไม่เอาสิ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา